ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะมาต่อกันที่วันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายสำหรับทริปนี้นะคะ ทริปฮากาตะโออิตะ แล้วก็คุมาโมโตะค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไปดูนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกนะคะ เราก็จะขอย้อนเล่าย้อนไปคร่าวๆนะคะ ก็คือทริปนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นกันที่ฮากาตะนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในจังหวัด fukuoka ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่ยูฟุอิง มาขี่จักรยานนะคะ เดินเล่น นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมูฟไปที่ beppu ค่ะ beppu นะคะ เมืองน้ำพุร้อนนะคะ ถ้าเกิดใครมา beppu เนี่ยก็ต้องมาทัวร์น้ำพุร้อนค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าร้อนมากๆ และเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปนั่งกระเช้าที่ในเมือง beppu ค่ะ แต่ว่ายูฟุอิงกับ beppu เนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดโออิตะนั่นเองค่ะ ก็จาก beppu นะคะ เราก็จะขึ้นรถไฟนะคะไปที่จังหวัดคุมาโมโตะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะไปอาโซนะคะ เมืองในจังหวัดคุมาโมโตะเนี่ย ก็สามารถขึ้นรถไฟสายนี้ได้เหมือนกันค่ะ ลองหาดูนะคะ จาก beppu ไป คุมาโมโตะค่ะ แต่ว่ารถ ด่วนขบวนนี้ค่ะ จะมีวันละไม่มากค่ะ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ 2 รอบเท่านั้นค่ะ ซึ่งเส้นทางเนี่ยมันก็จะผ่านขุนเขาหรือว่าผ่านทุ่ง ผ่านป่าอะไรค่ะ เราก็จะได้เห็นทัศนียภาพเนี่ย ถ้าเกิดมองตรงไปนะ อารมณ์เหมือนแบบอยู่ในจิบุริเลยอะ จิบุริเนาะ อันนี้ก็จะเดินทางมาถึงจังหวัดคุมาโมโตะนะคะ ซึ่งเราก็จะ เดินทางโดยรถแทรมค่ะ หรือว่ารถรางนะคะ ซึ่งก็จะเหมาเที่ยวนะคะ นั่งกี่รอบก็ได้ใน 1 วันค่ะ และเมื่อมาถึงคุมาโมโตะนะคะ ก็ต้องกินอาคาอุชิด้งค่ะ ซึ่งเป็น ของขึ้นชื่อในจังหวัดนี้นะคะ เป็นเนื้ออาคาอุชินั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางโดยรถรางนะคะ ไปคุมาโมโตะ ก็ต้องเจอกับคุมะมงนั่นเองค่ะ คือคุมะมงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นมาสคอตนะคะ ตัวเด่นตัวดังของญี่ปุ่นเลย ก็คือเป็นมาสคอตประจำจังหวัดที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการตลาดมาสคอตเลยล่ะค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ยคุมะมงสแควร์นะคะก็จะเป็นที่ทำงานที่ประจำการของ เจ้าหมีคุมะมงนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากมาเนี่ยขอแนะนำนะคะให้มารับบัตรคิวก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งการแสดงออกเป็นรอบๆนั่นเองค่ะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
ますよ。せーの、大きな音でくまモン、ちっちゃな音でくまモン、元気な音でくまモン。すごいね、くまモン。バッチリ、ありがとうございます。他にもですね、動物さんがね、出てくるところがあります。そこもね、しっかりね、どんな動物さんが出てくるか皆さんね、見といてくださいね。
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหมีคุมะมงนะคะสำหรับใครที่อยากไปหาคุมะมงเนี่ยก็อย่าลืมไปนะคะเพราะว่าได้พลังงานบวกกลับมาเยอะมากๆเลยค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปพิพิธภัณฑ์ นำสมัยนะคะร่วมสมัยไม่แน่ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีการจัดแสดงต่างๆนะคะแล้วแต่วาระโอกาสนั้นซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยเขาก็จะจัดการแสดงเกี่ยวกับโปสเตอร์ นะคะแล้วก็จะมีผลงานศิลปะต่างๆเนี่ยในนั้นด้วย จากนั้นเนี่ย เราก็จะเดินทางไปหาคุณคนนี้นั่นเอง เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคือใคร เขาก็คือ Monkey D. Luffy เราเรียกชื่อเขาถูกไหมเนี่ย ถามว่าทำไม อันนี้นะคะเป็นแคมเปญเหมือนกับช่วยเหลือ นะคะ หลังจากที่คุมาโมโตะเนี่ยเกิดภัยพิบัติแล้วคนที่เขียน One Piece เนี่ยเขาบ้านเกิดเขาอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะนั่นเองค่ะ ซึ่งเราชอบแคมเปญนี้มากเลยนะคะ เหมือนกับว่า มันเขาเรียกว่ามันเป็นการตลาดที่ดีอะแบบ มันดีอะค่ะ แล้วก็คนก็สามารถช่วยเหลือจังหวัดเนี้ยจากแคมเปญนี้นั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีตัว figure ที่มีขายเฉพาะที่นี่ด้วยเท่านั้นนะคะ แล้วซึ่งเท่าที่เรา search ดูนะ มันไม่ได้มีแค่ตัวลูฟี่เท่านั้นนะคะ จะมีตัวละครอื่นๆใน เรื่องอย่างเช่นชอปเปอร์หรือเปล่าคะ ชอปเปอร์เนี่ยก็จะอยู่ในอีกสถานที่ที่หนึ่ง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแบบ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนตัวยงวันพีซเนี่ย ก็สามารถตามเก็บรูปปั้นนะคะ แต่ละสถานที่นั้นได้ค่ะ และโม้มาตั้งนานนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะอยู่ที่ ปราสาทคุมาโมโตะนะคะ เป็นสถานที่ที่เราแวะนะคะ ก่อนกลับโอซาก้านั่นเองค่ะ เราเชื่อว่าทุกการเดินทางนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เดินทางคนเดียวเนี่ย ไม่ว่าเราจะเดินทางกับใครก็ตามนะคะ เราจะต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแหละ และสำหรับทริปนี้ก็เช่นกันค่ะ แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยพูดขึ้นมาว่า การที่เราทะเลาะกันน่ะ มันไม่ใช่เป็นการทะเลาะที่นำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีนะ แต่เราทะเลาะกันน่ะ เพราะว่าเราอยากให้สิ่งที่ดีแก่กัน แล้วผลที่ได้ก็คือได้คำตอบที่ดีที่สุดณตอนนั้นนะคะ เราว่ามันเป็นประสบการณ์เดินทางที่คุ้มค่ามากเลยค่ะสำหรับทริปนี้ แล้วก็มันก็จริงอย่างที่น้องว่าจริงๆ การทะเลาะกันมันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์เดินทางที่ออกมาที่เราสองคนคิดว่าดีที่สุดณตอนนั้น แล้วก็ได้พลังบวกกลับไปค่ะสำหรับทริปนี้ เพราะว่าเป็นทริปคิวชูครั้งแรกของเรานะคะ แล้วสำหรับทริปต่อไปจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบายคิวชู